คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คุณผู้ชมครับ เราไปหาคำตอบกันครับว่าทำไมชาวตะวันตกยังคงเชื่อเรื่องโชคร้ายที่มากับเลข 13 ครับ ตัวเลขมีความสำคัญอย่างไร แม้จะเป็นเพียงความเชื่อทางไสยศาสตร์ แต่ความกลัวว่าวันที่ 13 เป็นวันไม่ดีนั้น ยังคงฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของเรา แม้แต่วิชาชีพที่มีความเป็นเหตุเป็นผลอย่างการก่อสร้างก็ยังได้รับผลกระทบจากความเชื่อนี้ ผู้โดยสารตาไวที่ก้าวลงจากรถไฟในเมืองคาร์ดิฟ สังเกตเห็นว่าที่ไซต์ก่อสร้างใจกลางเมือง มีสิ่งที่ขาดหายไปอย่างชัดเจน หนึ่งในเสาค้ำยันที่อยู่ภายในซึ่งกำลังก่อสร้างสำหรับโครงการเซ็นทรัลควีบนพื้นที่โรงเบียร์เก่าของแบรนด์เบรน มีตัวเลขแสดงบนทุกชั้นของอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จยกเว้นชั้นที่ 13 ในศตวรรษที่ 21 นี่ยังคงเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยกว่าที่คุณคิด บางอาคารรวมถึงอพาร์ตเมนต์และโรงแรมต่างก็ข้ามเลข 13 ไปโดยสิ้นเชิง ชั้นที่ 13 อาจถูกเรียกว่า 12A หรือใช้เป็นพื้นที่สำหรับโครงสร้างพื้นฐานของอาคาร แทนที่จะใช้เป็นอพาร์ตเมนต์หรือสำนักงาน ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในโรงแรมที่สูงที่สุดในคาร์ดิฟ กระโดดข้ามจากชั้น 12 ไปเป็นชั้นที่ 14 เลย บ้านเลขที่ 13 มักจะมีราคาถูกกว่าบ้านอื่นๆ ในอดีตบางเทศบาลถึงขั้นห้ามไม่ให้โครงการบ้านใหม่ใช้เลขนี้ เพราะผู้อาศัยไม่ชอบอยู่บ้านเลขที่ 13 การสำรวจประชาชนในสหราชอาณาจักรชี้ให้เห็นว่า 14% ของผู้คนเชื่อว่าเลข 13 นั้นเป็นเลขแห่งความโชคร้ายโดยเนื้อแท้ ขณะที่อีก 9% ไม่แน่ใจ ซาร่าโทมัส จากแกรนด์ทาวน์ในคาร์ดิฟ สังเกตเห็นหอคอยที่ไซต์ก่อสร้างเบรน เมื่อเธอกำลังออกจากสำนักงานของเธอที่เน็ตเวิร์กเรลซึ่งอยู่ใกล้เคียง มันดึงดูดความสนใจของฉันเมื่อเห็นว่ามันหายไป เธอกล่าว ฉันคิดว่าเป็นเพราะไสยศาสตร์ แต่ก็ลองค้นหาใน Google เพื่อยืนยัน และเพิ่งรู้ว่ามีการปฏิบัติเช่นนี้อย่างแพร่หลาย เพื่อนหลายคนบอกว่าเคยอยู่ในอาคารหรือในลิฟต์ที่ไม่มีเลข 13 เป็นเรื่องชัดเจนว่าฉันต้องไปเยี่ยมชมอาคารที่สูงกว่านี้ เธอบรรยายว่าตัวเองไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่รู้สึกว่าบางนิสัยเกิดจากสามัญสำนึก เธอเสริมว่าฉันไม่อยากเดินลอดใต้บันไดหากเป็นไปได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการบาดเจ็บ ฉันพบว่าประวัติศาสตร์เบื้องหลังความเชื่อทางไสยศาสตร์นั้นน่าสนใจ เพราะมันทำให้เรามีความเข้าใจว่าผู้คนเชื่อมโยงเหตุการณ์เฉพาะกับกิจกรรมในชีวิตประจำวันอย่างไร โครงสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดบางแห่งในสหราชอาณาจักรยังคงรักษาความเชื่อนี้ไว้ ตอนที่ย่านคานารีวาฟในลอนดอนได้รับการพัฒนาใหม่และสร้างหอคอยวันแคนาดาสแควร์ที่โดดเด่นในปี 1990 ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในสหราชอาณาจักรในขณะนั้น ก็พบว่าไม่มีชั้นที่ 13 อยู่ในอาคารดังกล่าว และยังคงเป็นเช่นนั้นจนถึงทุกวันนี้ หากคุณต้องการนั่งเล่นบนหนึ่งใน 32 แคปซูลของลอนดอนอาย คุณอาจจะแปลกใจเมื่อรู้ว่าคุณสามารถจองหมายเลข 33 ได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีขึ้นมาแทนที่หมายเลข 13 ที่ขาดหายไป คำถามมีอยู่ว่าทำไมเลข 13 ถึงเชื่อมโยงกับความอับโชค ความเชื่อดั้งเดิม เผยที่มาของความเชื่อที่ว่าเลข 13 นำโชคร้ายมาสู่ผู้คน หนึ่งในความเชื่อนั้นเชื่อมโยงกับศาสนาคริสต์ที่มีคน 13 คนในอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะถูกยูดาสอิสคาริโอตผู้ที่นั่งเป็นคนที่ 13 ทรยศและถูกจับในข้อหาหมิ่นประมาทศาสนาในทำนองเดียวกันในตำแหน่งแห่งนอสโลกิเทพเจ้าแห่งความปั่นป่วนและการหลอกลวงเป็นแขกคนที่ 13 ในงานเลี้ยงของเทพเจ้าซึ่งเขาได้หลอกลูกชายคนหนึ่งของโอดินให้ฆ่าลูกชายอีกคนหนึ่งความกลัวเลข 13 ซึ่งเรียกอย่างเป็นทางการว่าอาการกลัวเลข 13 จะทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อมาคู่กับวันศุกร์ซึ่งเชื่อมโยงอย่างหลวมๆกับโชคร้ายเพราะเป็นวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แต่ทำไมคนในสังคมที่ถือว่ามีความรู้ความเข้าใจอย่างสูงในเรื่องต่างๆยังคงยึดมั่นในความเชื่อเช่นนี้ดร.จูเลียต วูดอาจารย์จากมหาวิทยาลัยคานาดิฟและผู้เชี่ยวชาญด้านตำนานและคติชนให้เหตุผลว่าบางทีอาจเป็นเพราะความเชื่อดังกล่าวค่อนข้างจะเป็นความเชื่อสมัยใหม่และไม่ใช่ความเชื่อที่มีมานานหลายศตวรรษอย่างที่เราคิด มันไม่ใช่คติชนในแง่ของการเป็นประเพณีเก่าแก่มานานมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงที่ว่ามี 13 คนในอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูเธอกล่าวเธอเชื่อว่ามันเป็นการสร้างของสื่อที่กลายมาเป็นที่นิยมในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 และได้กลายมาเป็นคติชนสมัยใหม่ในตัวของมันเองและถูกเสริมความเชื่อผ่านสื่อต่างๆรวมถึงภาพยนตร์อย่างเช่นเรื่อง Friday the 13 หรือศุกร์ที่ 13 การสืบค้นย้อนกลับไปก่อนหน้าศตวรรษที่ 20 ไม่พบการอ้างอิงถึงเลข 13 ว่าเป็นเลขแห่งความโชคร้ายแต่ผู้คนมักมองย้อนกลับไปหาเรื่องราวที่สอดคล้องกับการสร้างตำนานและยึดติดกับตัวอย่างที่มีชื่อเสียงที่สุด มันฟังดูสมเหตุสมผลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะความเชื่อมโยงกับอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูที่มันยึดโยงอยู่ดร.วูดอธิบายส่วนแนวคิดว่าความเชื่อนี้มีต้นกำเนิดมาจากโลกิน่าจะเกิดขึ้นในภายหลังมากกว่าเธอกล่าวเสริมว่าแนวคิดดังกล่าวเกี่ยวกับตำนานนอสในฐานะเครื่องหมายวัฒนธรรมเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่มันย้อนกลับไปสู่ความสนใจในศตวรรษที่ 19 ที่ผู้คนในสหราชอาณาจักรมีความสนใจในมรดกเยอรมันและนักวิชาการชาวอังกฤษหลายคนแปลตำนานนอสเป็นครั้งแรกและแน่นอนว่าตั้งแต่ภาพยนตร์ของมาเวลออกมาโลกิก็กลายเป็นฮีโร่ดังนั้นจึงมีเหตุผลที่จะมุ่งเน้นไปที่ตัวละครนี้และเกิดการถ่ายโอนความสนใจแบบนี้ ทางด้านของเรื่องราววันแห่งความอับโชค แนวคิดเรื่องวันที่โชคร้ายเป็นธรรมเนียมที่เก่าแก่มาก ลองคิดถึงวันที่ 15 ของเดือนมีนาคม หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ides of March ของชาวโรมัน ซึ่งถูกผนึกแน่นอยู่ในความเชื่อของชาวโรมัน หลังจากการลอบสังหารจูเลียสซีซ่าในวันนั้น และกลายเป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางผ่านงานของเชคสเปียร์ที่เล่าเรื่องราวของเขา ดร.วูดกล่าวว่ามันดูเหมือนจะขัดกับทุกเหตุผล แต่การสามารถอธิบายสาเหตุของบางสิ่งบางอย่างว่าเกิดจากอำนาจภายนอก แม้ไม่ใช่พลังที่ชั่วร้าย แต่ก็เป็นอันตรายถึงตาย สิ่งนี้กลับทำให้เรารู้สึกสบายใจและรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เคที่กริฟฟินจากองค์กรตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ Property Mark ผู้ดำเนินธุรกิจของตนเองในเดวอน สหราชอาณาจักร ยืนยันว่าการหลีกเลี่ยงเลข 13 ยังคงมีอยู่ในการสร้างบ้าน ฉันไม่คิดว่ามันจะลดมูลค่าของบ้าน แต่บางครั้งเพื่อหยุดปัญหานั้น ผู้พัฒนาจะละเว้นเลข 13 ไปเลย ในอดีตคุณจะเห็นว่ามีเลข 11 12 14 เธอกล่าว ไม่เคยมีใครเข้ามาแล้วบอกว่าฉันเชื่อเรื่องโชคลาง และไม่ต้องการอยู่ในบ้านเลขที่ 13 แต่พวกเขาอาจจะพูดว่าฉันไม่อยากอยู่ใกล้สุสานหรือป่าช้า ดังนั้นเมื่อคุณมองลึกลงไป คุณก็จะเห็นว่าโอ้พระเจ้า มีสิ่งเหล่านี้อยู่จริง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนอ่อนไหวหรือไม่ แต่คุณอาจมองอีกด้านหนึ่งว่าถ้าคุณซื้อบ้านเลขที่ 13 คุณอาจจะได้ข้อเสนอที่ดีกว่า การสำรวจความคิดเห็นของผู้โดยสารใกล้หอคอยเมืองคาร์ดิฟ ดูเหมือนจะแสดงให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่รับความเชื่อทางไสยศาสตร์นี้ด้วยความเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง โอเดสซาบาทอฟจากคาร์ดิฟ เชื่อว่าความเชื่อทางไสยศาสตร์เป็นผลมาจากวัฒนธรรมหรือการเลี้ยงดู แต่เธอเองยินดีที่จะอาศัยอยู่บนชั้นที่ 13 โดยกล่าวว่าฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากสมัยที่เราไม่รู้ว่าโลกดำเนินไปอย่างไร และเราต้องสร้างเรื่องเล่าขึ้นมา มันน่าสนใจ แต่ถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตตามความเชื่อนี้ไม่มีทาง คาเมน อาบัตผู้เติบโตขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีความเชื่อทางไสยศาสตร์มากมาย แต่เธอไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้น ฉันไม่สนใจเรื่องการอยู่บนชั้นที่ 13 ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ราคาถูกฉันก็จะเลือกมัน เธอกล่าว สำหรับผู้อยู่อาศัยในอนาคตของหอคอยในคาร์ดิฟ บริษัทจัดการยืนยันว่าชั้นที่ 13 จะมีตัวเลขชั้นและอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเมื่อสร้างเสร็จ ถ้าราคาถูกกว่าชั้นอื่น นั่นคงโชคดีมากเลยทีเดียว ทั้งหมดคือเรื่องราวของหมายเลข 13 ที่เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ